ไ,ไดท้ายวันนี้นะคะเอาใจคุณผู้ชายที่กำลังมองหาเสื้อยืดที่ใส่สบายแล้วก็ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะวันนี้ค่ะ29ช้อปปิ้งมีโปรโมชั่นจากเสื้อยืดแบรนด์ดังมาฝากกันจะเป็นแบรนด์อะไรไปชมกันเลยค่ะ ผู้ชมครับโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะครับวันนี้29ช้อปปิ้งของเราจัดโปรพิเศษเสื้อยืด a อลโลไลท์ทีเชร์ชครับเสื้อแบรนด์ดังแต่ราคาเบาๆบฮะพูดถึงเรื่องของยี่ห้อเอลโลไลท์เนี่ยนะครับวางใจได้เลยครับเนื้อผ้าตัดเย็บที่ดีนะฮะเนื้อผ้าใส่สบายไม่อึดอัดและที่สําคัญเนี่ยนะครับนี่ฮะเขามีโลโก้ตรงนี้ดูเท่ๆกันไปไม่ต้องมาคิดให้ปวดหัวครับว่าวันนี้จะใส่เสื้ออะไรดีหยิบเสื้อเอโลไลท์มาปั๊บใส่ได้กับกางเกงทุกตัวอย่างแน่นอนนะครับจะใส่ไปเที่ยวไปทํางานอยู่บบ้้าานนนอออกก ดูดีมีสไตล์ครับวันนี้จะเส้นใหญ่มาให้10ตัวครับคุณจะได้เสื้อยืดคอวี5ตัวและเสื้อยืดคอกลมอีก5ตัวครับได้สีตามนี้นะฮะใส่ได้ทุกตัวอย่างแน่นอนนะครับและเรามีไซส์ให้คุณเลือกตั้งแต่ไซส์ ML แล้วก็ XL และ10ตัวนี้เราจะพิเศษเพียงแค่1,390บาทเท่านั้นเฉลี่ยแล้วตกตัวละ139บาทครับราคานี้ต้องโทรมาตอนนี้ด่วนรีบพอมาด่วนตอนนี้เท่านั้นที่เบอร์0 2 1 0 0 7 0 6 6ด่วน